แล้วค่ะคุณลูกค้าค่ะเข้ามาทานกันได้นะคะข้าวแกงราดข้าวค่ะเป็นบุฟเฟ่นะคะอิ่มละ69บาทค่ะขนมหวานก็มีนะจ๊ะน้ำดื่มก็ฟรีจ้าเชิญค่ะคุณลูกค้าบุฟเฟ่ข้าวราดแกงค่ะอิ่มละ69บาบาทเองค่ะมีขนมหวานด้วยหรอคะเนี่ยขนมหวานเหรอคะมีสิคะทานฟรีนะคะน้ำดื่มก็ฟรีด้วยค่ะแต่ว่าคุณลูกค้าเนี่ยต้องบริการตัวเองนะคะเชิญได้เลยค่ะ เห็นไหมพี่ขายดีจนลูกค้าเข้าไม่ขาดสายเลยเนี่ยโหนี่ถ้าเราตั้งราคาสูงๆนะบ้านนี้คงรวยไปแล้วนี่อะไรอ่ะเหนื่อยแทบตายกับไรนิดเดียวเองตักได้ตามสบายเลยนะคะคุณลูกค้า เฮ้ยเฮ้ยมายืนอะไรเกะกะหน้าร้านเนี่ยฮะพี <S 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 ่คะหนูหิวข้าวหนูอยากกินข้าวอะค่ะแต่หนูมีเงินแค่สิบห้าบาทหนูขอจ่ายแค่สิบห้าบาทได้ไหมคะ <S 1> <S 1> <S นี่ที่นี่ไม่ใช่โรงทานนะ ไปขอกินกันอย่างเงี้ยนี่ถ้าลูกค้ามาขอกินทุกคนน่ะร้านก็เจ๊งพอด,ดีวะไปออไปดิโอ้ยแต่งตัวก,ก็สกปรกไปพี่เอ,อ๋อาจเสียงดังอะไรเนี่ยลูกค้าในร้านตกใจหมดแล้วเนี่ยก็น่าขอทานนี่ดิมีเงินแค่สิบห้าบาทจะมาขอข้าวกินหนูจ้าไม่ต้องเสียใจนะหนูมีแค่สิบห้าบาทละจ้าถ้าอย่างนั้นพี่เอาแค่สิบห้าบาทก็แล้วกันหนูเข้าไปกินได้เลยจ้ะ พี่ให้หนูกินจริงๆหรอคะจริงสิจ้าแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยหนูต้องไปล้างมือให้สะอาดก่อนนะถึงจะไปตักอาหารได้ค่ะค่ะหนูจะล้างมือสามรอบเลยถูสบู่ด้วยนะจ๊ะค่ะค่ะถูสบู่ด้วยเข้าไปได้แล้วจ้ะเฮ้ยเฮ้ยนี่แอนทำนี้ได้ไงเนี่ยเอ้าพี่ไม่เห็นเนาะน้องเขาน่าสงสารจะตาย แค่ทาบุฟเฟ่ราคาแค่นี้เนี่ยก็ไม่รู้จักกำไรจากไหนแล้วพี่แต่มันก็ยังได้กำไรนะถึงจะน้อยแต่ก็ได้อย่างนี้ไงถึงไม่ร้ทีอ่ะโหจริงๆ จริงจังอาหารของพี่นี่อร่อยมากๆเลยค่ะอร่อยก็กินเยอะๆนะจ๊ะ <laughs> พี่สาวคนนี้ใจดีที่สุดเลยโอ้โหตัวแค่นี้กินจุ่ยกับผู้ชายจ่ายแค่สิบ้าบาทเนี่ยนะ หน้าด้านเด็กกำลังโตอ่ะพี่ก็กินจุแบบนี้แหละพี่มอช่วยเข้าไปเอาแกงมาเติมในหม้อให้หน่อยสิโอ้โหหนูจ๊ะอย่าถือสาคำพูดผู้ชายคนนั้นเลยนะนี่จ๊ะพี่ให้หนูเอาไปกินเป็นนูเย็นนะขอบคุณค่ะ ทำไมพี่ถึงใจดีกับหนูจังหนูจะหาทางตอบแทนพี่ให้ได้หนูสัญญา ไปไหนอีกอ่ะไม่ช่วยฉันเก็บร้านหน่อยเหรอแล้วจะมีรู้จ้งว่าทำไมอ่ะฮะให้มันทำดิฉันจะไปสั่งสรค์กับเพื่อนอีกแล้วเหรอสั่งสรรค์อะไรไน้ทุกวันเนี่ยกพรเพื่อนมันชวนพี่เรากำลังเริ่มสร้างตัวนะ<ต>ฉันไม่อยากให้พี่อ่ะออกไปเที่ยวแบบนี้ทุกวันเอเอเที่ยวน้อยลงแล้วกันบ่นมาก มาจากพี่สาวคนสวยเราก็เลยมีถนซน้ีดอกกุหลาบมาขายเราเอาไปขายที่ที่คนเขอาเยอะๆดีกว่า <C reforms> นั่นมันพี่ผู้ชายคนนั้นนี่ลดเลี้วเข้าไปในโรงแรมด้วยพี่ผู้ชายคนนั้นนอกใจพี่สาวแล้วเนี่ย วันนี้มาแต่เช้าเลยนะจ๊ะวันนี้หนูมีเงินแล้วไม่ต้องให้พี่เลี้ยงแล้วนะคะแหมตัวแค่เนี้หาเงินเก่งจังเลยนะแต่ว่าพี่คิดหนู15บาทเท่าเดิมนะจ๊ะเอ่อแล้วพี่ผู้ชายไม่อยู่เหรอคะอ๋อเขาไปสังสรรค์กับเพื่อนตั้งแต่เมื่อคืนน่ะยังไม่กลับเลยจ้ะโอ๊ยปวดท้องจังเลยอ่ะ ค่ะพ,พาหนูไปส่งที่บ้านหน่อยได้ไหมคะได้จ้ะสมศรีฝากดูร้านแป๊บนึงนะค่ะเจเดี๋ยวพี่มาค่ะ<ป>เดี๋ยวก่อนนะนี่มันทางเข้าโรงแรมนี่อย่าบอกนะว่าบ้านหนูอยู่ที่นี่อะ่ะ หนูไม่มีบ้านหรอกค่ะแต่หนูอาศัยอยู่ตรงสวนสาธารณะตรงนูน้นแต่ที่หนูพาพี่มาที่นี่ก็เพราะพี่มานี่เร็วอะไรพี่ดูรถนั่นสิเฮย้ยนั่นมันรถพี่มดนี่หนูเห็นพี่ผู้ชายกับผู้หญิงคนนั้นนอะ เดี๋ยวเข้ามาที่นี่ตั้งแต่เมื่อวานตอนเย็นพอหนูได้ยินพี่บอกว่าพี่ผู้ชายเขายังไม่กลับมาบ้านหนูก็เลยรีบพาพี่มาที่นี่อ่ะนัง่งเลยจ้าอ๊ะอันนี่เลยไอ้มดไหนบอกว่าไปสังสรรคกับเพื่อนไง แต่ว่าพาผู้หญิงเข้าโรงแรมเนี่ยนะเห็นฉันโงน่วหรือไงฮะทำได้ยังไงเขาทำได้ยังไงนำไดยังไงแอนนี่เลือกเบอร์ที่เหรอเนี่ยพี่ม่อนน่าใจฉันได้ยังไงฮะก็ฉันเบื่อไงไงฮะแกนี่จนะ๊โง่จริงนะโง่จริงๆเปิดร้านข้าวแกงบุฟเฟ่ราคาถูกก็ถูกชาตินี้อยหวังว่าจะรวยเลยนักอย่างบอกเลยนะตัวแกเนี่ยเหม็นกลิ่นกระเทียม กินเงือฉัน,นโคตรรังเกียจกเลยว่าจะบอกให้คนไม่ได้เหรอคนไม่ได้ก็เลิกไปดิแน่นอนเลิอกอยู่แล้วฉันเจอที่หมายใหม่แล้วเว้ยสวยกว่าสาวกว่าและที่สำคัญมีเงินเยอะโว่าแกด้วยไปยไปไป ขอโทษหนูก็แค่อยากตอบแทนพี่ที่พี่ใจดีกับหนูแต่หนูไม่คิดว่าหนูจะทำให้พี่ต้องร้องไห้พี่อ่ากโกรธหนูเลยนะคะพี่ไม่โกรธหนูหรอกพี่ต้องขอบใจหนูมากกว่าที่ทำให้พี่ตัดสว่างหนูจ๊ะหนูบอกว่า หนูไม่มีบ้านใช่ไหมหนูมาอยู่กับพี่ไหมจริงเหรอคะได้ค่ะได้นหนูเนี่ยจะช่วยพี่ทำงานทุกอย่างเลยจ้ะขอบใจนะ ขยันจังเลยนะก็พี่ให้ที่อยู่ให้ข้าวให้งานหนูทำหนูก็จะต้องทำให้เต็มที่สมกับที่พี่ช่วยเหลือหนูหนูไคะจ้าแอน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 ช่วยด้วยแอนพี่มดทำไมพี่อยู่ในสภาพนี้ก็พี่หญิงคนนั้น่ะมันมีเสียเลี้ยงอยู่แล้วอ่ะแอนแล้ว เสียมันก็เลยลุกน้องมันมาซ้อมพี่จนพี่มีสภาพเงี้ยแอนแอนพี่ขอโทษนะแอนให้พี่กลับไปอยู่เหมือนเดิมนะแอนนะนะอย่าดีกว่าพี่เพราะว่าตอนเนี้ฉันมีความสุขดีดีกว่าตอนที่ฉันเนี่ยอยู่กับพี่ซะอีกทอฝันซอมศรีช่วยกันไล่ไอ้ผู้ชายหลายใจคนนี้ออกจากร้านทีไอ้ค่ะเจ๊แอนออกไปอบอกให้ออกไปไม่ออกใช่ไหมฮะออกไป ออกไปนะมึงเด็กบ้าออกไปฉันบอกให้ออกไปไงออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะแล้วไม่ต้องกลับมาให้ฉันเห็นหน้าอีกใส่หัวออกไปเลยไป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 ้ยกลัวตายแล้วเนี่ยนวา นี่ลูกจะทำอะไรอะ่ะผมไม่ให้แม่อยู่ที่นี่แล้วแม่ไปอยู่ที่อื่นเถอะ <c oughs> แล้วก็เอาเสื้อผ้ามเหม่งของแม่ไปด้วยเพราะบ้านหลังเนี้ผมจะอยู่กับแฟนของผมสองคนแฟนของผมเนี่ยเขาไม่ชอบกลิ่นคนแก่เพราะว่ามันเหม็นสาบชันวาบ้านหลังนี้แม่อยู่มาดังชีวิตช <c oughs> ันวาไม่ให้แม่อยู่ที่นี่แลวแม่จะไปอยู่ที่ไหนโอ้ยแม่ แม่แก่แล้วอีกหน่อยก็ตายแม่จะไปอยู่ที่ไหนก็ได้อต่ต้องไม่ใช่ที่นี่เท้ารีบเก็บของสิแล้วก็รีบไปให้้นหน้าแตมีพอใจแล้วใช่ไหมจ๊ะ แม่หนูป้าหิวข้าวขอป้ากินเถอะนะป้าจ๊ะมันสกปรกป้าจะกินเข้าไปได้ยังไงป้าไม่มีเงินสกปรกป้าก็กินได้ถ้างั้นป้ารอแป๊บหนึ่งนะงั้นป้ากินนี่นะคะแม่หนูให้ป้าเหรอใช่ค่ะนี่หนูเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆเลยนะคะป้ากินเถอะค่ะ ป้าจ๊ะต่อไปเนี้ยถ้าป้าหิวอะ่ะก็แวะมาที่ร้านฉันถึงร้านฉันจะไม่ค่อยมีลูกค้าแต่ฉันก็ไม่ใจร้ายกับคนแก่หรอกจ้ะก็ใจนะป้าแม่อร่อยเหรอคะอืม<ป>ก็ก็อร่อยนะแต่ ถ้าแม่หนูทําให้เินอย่างนี้นะก็จะดีนะแหม่ป้าไม่มีกินแล้วยังพูดจาไม่ดีอีกนะทําคุณบูชาโทษแท้เลยป้าขอโทษนะแต่แม่หนูอะเชื่อป้าเถอะทาให้รสชาติมันกลมกล่อมอะแม่หนูจะขายดีกว่านี้นะ <c oughs> งั้นป้าลองไปทําเองไหมฉันก็อยากรู้เหมือนกันว่าป้าเนี่ยจะทําได้เท่าฉันหรือเปล่า <c oughs> เอา้าตามมาสิป้า ติดคอก็มันอร่อยนี่ป้าป้าป้าฝีมือดีขนาดเนี้ยน่าจะเปิดร้านอาหารนะไม่น่าม,มาเล่นรอนแบบนี้เลยความจริงอะ่ะเมื่อก่อนอะป้าเคยเปิดร้านอาหารเล็กๆอยู่อ่ะจ้าอ้าวแล้วทำไมป้าถึงมาคุยขยะหาของกินแบบนี้อะ่ะสับใจนะ <S <S 2> <S 2> ข้าวหมทูทอดจานหนึ่งค่ะข้าวหมดแล้วจ้ะไว้พรุ่งนี้ค่อยมานะป้าขายดีจนส่งเสียลูกชายคนเดียวให้เรียนจบปร,ริญญาตรีเอาทันวามาเยี่ยมแม่เหรอลูกเป็นไงออกไปอยู่คอนโดเองอะสะดวกสบายดีไหมก,ก็ดีครับ นี่แม่ผมขอเงินนะครับอา้าวทำไมมาขอเงินแม่อีกละ่ะเรียนจบแล้วทำงานแล้วมีเงินเดือนแล้วไม่ใช่เหรอลูกเงินเดือนนิดเดียวมันจะไปพอกินที่ไหนกันล่ะแม่ถ้าเงินเดือนที่นี่ไม่ดีก็หางานใหม่ไหมลูกพูดอย่างงานมันหายง่ายอะแม่ถ้าอย่างนั้นลูกก็ต้องพยายามถ้าแม่ตายไปแล้วลูกจะอยู่ยังไงก็ที่ทำงานมีแต่คนจบนอก แต่ผมเนี่ยจบปร,ริญญาตีที่เมืองไทยผมว่าเป็นได้แค่ลูกกระจอกเขาแม่ก็ส่งผมไปเเมืองนอกสิโอ้ยมันเกินกำลังแม่อะแม่ส่งไม่ไหวหรอกลูกงั้นแม่ขายร้านสะแล้วก็เอาเงินมาให้ผมขายร้านแล้วลูกจะเอาเงินไปทำอะไรผมไม่อยากเป็นลูกจ้างแล้ว,ลวผมจะไปเปิดร้านอาหารหรูๆถ้าแม่อยากให้ผมรวยเก้เาเงินมา อย่าบอกนะ<ม>ว่าป้ายอมอะ่ะพอาป้าเป็นแม่ในเมื่อลูกขอป้าก็ให้อีกอย่างหนึงอะ่ะป้าก็คิดว่าขายร้านแล้วก็ยังเหลือบ้านป้าก็เลยไปเปิดร้านที่หน้าบ้านนะจ๊ะแล้วทำไมตอนนี้ถึงเป็นแบบนี้ะป้าต่อมา ลูกป้าเขาก็พาเมียเข้ามาอยู่ด้วยแล้วเมียเขาก็บอกว่าเขาเหม็นสาปเขาก็เลยไล่ออกจากบ้านเนาะโหเร็วในละคุณที่สุดเลยอะคนนัก,กตันอยู่ลยไล่แม่ออกจากบ้านแบบนี้ได้ยังไงอะป้าผิดเองที่เลี้ยงเขามาไม่ดีไม่ใช่หรอกป้าคนบางคนเนี่ยอบรมสั่งสอนกันแทบตายก็ไม่ได้ดีป้าจา๋า ป้าอย่าร้องเลยนะฉันเชื่อนะคนแบบเนี้ยจุดจบอะไม่มีใครได้ดีหรอกป้าอเอางี้นะป้าในเมื่อป้าไม่มีที่อยู่เนี่ยป้ามาอยู่กับฉันนะมาเป็นแม่ครัวให้ร้านของฉันเผื่อว่าร้านฉันเนี่ยจะขายดีกับเขาบ้างตกลงไหมป้าตกลงจะ้ะป้าจะทำอาหารให้ฝุดฝืมือเลย แวะเค็มปี่เลยทำเกลือหกหรือไงเนี่ยทำไมเป็นแบบนี้เอ่อเมื่อกี้คงเผยหยิบขวดเกลือแทนขวดน้ำตาลน,นะคะเปิดร้านอาหารซะใหญ่โตจะททำอาหารไม่เป็นเนี่ยนะเอ่อเดี๋ยวผมไปวลาใหม่ใหม่ครับไม่ต้องฉันไม่กินละอ้าวไม่จ่ายงเงินหรอคะนี่ยังจะให้ฉันจ่ายอีกเหรอ ไหนเธอบอกว่าทําอาหารเป็นไงทำไมถึงโง่แบบเนี้นี่พี่อย่ามาดาฉันะถ้าพี่เก่งนะพี่ก็เข้าควรวไปทำเองสิฉันทําเป็นซะที่ไหนไหนพี่บอกว่าแม่พี่ทําอาหารอร่อยพี่ไม่เรียนรู้มาบ้างเลยเหรอฉันเคยทำซะที่ไหนล่ะโอยเอาไงดีวะถ้าเป็นแบบนี้มีหวังก็ได้ปิดร้านแน่จะไปยากอะพี่ก็แค่จ้างเชฟแพงๆให้มาทําอาหารให้ก็หมดเรื่องฉันไม่มีเงินแล้ว เงินที่ได้จากแม่เนี่ยฉันก็เอาไปแต่งร้านหมดแล้วเงินพี่ก็ไปกู้ธนาคารสิเออจริงด้วยเมียพี่นี่ฉลาดที่สุดเลยนี่ส่วนของป้าจา่ะทำไมมันเยอะอย่างนี้ล่ะหนึ่งเดือนที่ผ่านมายอดขายร้านของหนูอะมากกว่าที่หนูทำเองตั้งสามเดือนรวมกันเนี่ยป้าทาไม่ได้ป้านะ ปานเนี้ยร้านของหนูอ่ะล้มละลายไปแล้วต่อไปนี้ป้าคือหุ้นส่วนของหนูนะไม่ใช่ลูกจ้างอีกต่อไปจ้ะโอ้ยไม่เอาหรอกป้าขอแค่งเงินเดือนก็พอ,องั้นต่อไปนี้กำไรห่กค่าใช้จ่ายป้าเอาไป30%สอร์ซนส่วนหนู70%แบบนี้โอเคไหมคะดีๆๆแบบนี้ก็ได้ตกลงจ้ะ จะไปไหนอ่ะฉันก็จะไปหาผัวใหม่น่ะสินี่เธอพี่ล,มล้มละลายหมดตัวแบบเนี้ยจะให้ฉันกัดก,ก้อนเกือกินหรือไงฉันแมวด้วยหรอกเดี๋ยวกันเลยตะตงังตะตงังโอย พนมเป็นไงมัง่งไหวไหมกินน้ำก่อนลูกอ่ะกินน้ำก่อนลูกแม่แม่จริงจด้วยอ่ะพันวาแม่แม่ช่วยผมด้วยผมหมดตัวแล้วอะ่ะผมลงทุนทำร้านอาหารแต่ว่าผมขายไม่ได้ผมก็เลยจ้างเชฟ แต่เมียผมมันไปทะเลาะกับเชฟมันเชฟควาลาออกเลยอะแม่แล้วร้านผมก็ขายไม่ได้เลยผมต้องขายร้านขายบ้านเพื่อไปใช้หนี่แล้วเมียมันก็ทิ้งผมไปอะแม่ผมไม่เหลืออะไรแล้วแม่นี่แกขายบ้านไปแล้วเหรอก็ก็ผมต้องใช้นี้ธนาคารเนี่ยแม่แม่แม่ครับแม่ดูมีเงินอะแม่ช่วยผมด้วยสิให้ผมอยู่ด้วยนะแม่นะครับแม่แม่ช่วยผมกันนะนะแม่ ป้าป้าคิดดีๆนะลูกป้าทำกับป้าขนาดนี้แล้วอะป้ายังจะช่วยลูกป้าอีกเหรอป้าก็แก่แล้วป้าควรมีชีวิตเพื่อตัวเองไม่ใช่เพื่อลูกกักตันยูคนนี้ปากดีจนะังไงเฮ้ยโอ๊ยอย่าทำร้ายหนูวิวนะแม่แม่ตีผมทำไมเนะี่ยก็แก่จะทำ้ายผู้มีพระคุณของฉันนั่งเนี่ยหรอผู้มีพระคุณอนะ ใช่เขาคือคนที่ช่วยฉันตอนให้ฉันโดนลูกชายคนเดียวไล่ออกจากบ้านไงจะไปซะแล้วไม่ต้องมาให้ฉันเห็นหนาอีกความเป็นแม่เป็นลูกขาดกันตั้งแต่วันที่แกโยนกระเป๋าเสื้อผ้าฉันออกนอกบ้านแล้วแม่แม่พูดแบบนี้ได้ยังไงอะออกไปได้แล้วถ้าแกไม่ออกไปเนี่ยฉันจะโทรเรียกตำรวจมาไปสิไปเออ ไปก็ได้แล้วแม่จะเสียใจบ้าดาไม่เสียใจหรอกบ้าดาดีใจด้วยซ้ำที่ลูกทารพีอย่างแกนออกไปจากชีวิตสักที ป้าดาอย่าเสียใจเลยนะคะที่ผ่านมาป้าดาทำหน้าที่ที่ดีที่สุดแล้วต่อไปเนี้ยให้เขารับผิดชอบชีวิตเขาเองถ้าเขาทำไม่ได้เนี่ยมันก็เป็นพอตัวเขาไม่ใช่พอป้า